วิธีการเชื่อมต่อ Smartwatch กับโทรศัพท์เราง่ายๆนะครับ อย่างแรกเลย ให้เราเอาตัวโทรศัพท์ครับโหลดแอปพลิเคชันก่อน ถ้าเป็นตัว iPhone นะครับ หรือว่าโทรศัพท์รุ่นไหนที่สามารถใช้กล้องเนี่ยครับ ให้เพื่อนๆทำนี้ เห็นไหม มันก็จะขึ้นมาเรากดได้เลย มันก็จะบอกว่าให้เราโหลดตัวแอปผ่าน Google Play หรือว่า iOS หรือว่าจะเป็นตัวนี้เป็นภาษาจีนผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่สำหรับเครื่องนี้เป็น iPhone 7 ผมกด iOS ได้เลย เห็นไหมครับ มันก็จะมาที่หน้าชื่อแอปจริงๆอ่ะ ชื่อว่า Fitpro ครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปโหลดที่ Play Store ได้เลย หรือว่า App Store ได้เลย ไม่ต้องสแกนผ่านตัวเมนูเขาก็ได้นะครับ กดเปิดฟึบหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย รอมันโหลดแป๊บหนึ่งครับ วิธีการเชื่อมต่อนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่จัดตั้งขึ้น มันจะหมายความว่าการติดตั้ง มันจะเขียนว่าผูกอุปกรณ์เพื่อสัมผัสกับคุณสมบัติเพิ่มเติม ตัวนี้คือการลิงก์ตัว Smartwatch tk800 กับตัวโทรศัพท์ของเพื่อนๆนะครับ หลังจากนั้นให้เราเปิดมาที่ตัว Smartwatch ของเราเลย กด 1 ทีครับ แล้วเราก็เลื่อนขึ้นมา ไปกดที่รูปฟันเฟือง มันคือหมายถึงการตั้งค่าหรือ setting เนี่ยแหละครับ กด about เห็นไหมครับ มันก็จะมีตัวเลขขึ้นมา 160D 0838 ED แล้วก็ลงท้ายด้วย A4 แต่ง่ายๆให้เพื่อนๆจำว่า ED 64 ตัวสุดท้ายให้เราจำว่า ED แล้วก็ลงท้ายด้วย A4 ครับ โทษทีครับ ED A4 อันนี้จะเป็น serial ของตัวเครื่องนะครับ หลังจากนั้นเราดึงสมาร์ทวอทช์ขึ้นมานะ เอ้ย สมาร์ทโฟนขึ้นมานะครับ เปิดการเชื่อมต่อ โอเค หลังจากที่เรากด search หาแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันขึ้นว่ารหัส serial ของตัวสมาร์ทวอทช์รุ่นนี้นะครับ ก็คือ 160D แต่ว่าที่ผมบอกว่าให้เพื่อนจำตัวเลขท้ายก็พอครับ EDA4 กดเข้าไปเลย ก็รอมันเชื่อมต่อกันแป๊บหนึ่งครับผม เห็นไหม หลังจากนั้นเนี่ยคือให้เรากดอนุญาตก็คือกดโอเคครับ มันขึ้นอะไรมาให้กดคำว่าโอเคอย่างเดียวนะ ตัวนี้จะเป็นการอนุญาตให้เข้าถึงเกี่ยวกับพวกฟังก์ชันต่างๆเฉยๆครับ ในการใช้แอป แล้วก็การใช้สมาร์ทวอทช์ที่มันเชื่อมต่อกัน ทีนี้ถ้าเราอยากจะรู้ว่าเครื่องเนี่ยเชื่อมต่อกันแล้วหรือยัง ให้เรามาดูที่ตัวสมาร์ทวอทช์เลยครับว่าเวลาเนี่ยได้ปรับตรงเข้ากับเวลาของตัวโทรศัพท์เหมือนกันหรือยัง ถ้าดูง่ายๆให้เราไปที่ตัวนี่ครับ ปัดไป เห็นไหม ตอนนี้ที่ โทรศัพท์ผมเนี่ยก็จะอยู่ที่บ่ายโมง54นะครับ ส่วนตัวนาฬิกาเนี่ยเราก็กดดู ถ้าเวลาตรงกันเนี่ยก็แสดงว่าตัวโทรศัพท์กับ smart wacth ของเพื่อนๆเนี่ยได้เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมใช้งานใช้ออกกำลังกายหรือว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันต่างๆได้เลยครับ วันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวตัว Smartwatc tk800 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนในคลิปต่อๆไปเนี่ยก็จะเอาอุปกรณ์ gadget ต่างๆเนี่ยเอามารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ